ข้างบนเหรอ อะไรพี่
อะไรพี่
นาราธิป
นาราธิปนารา
ไอ้ก๊อฟอ่ะไอ้ก๊อฟอ่ะ
ใช่ผมชื่อกอล์ฟ
อ่าเออเราก๊อฟนะไอ้ปืนอยู่ไหน
ไอ้นี่ชื่ออะไร ปืนอะไรพี่ ผมไม่มีปืนผมไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่มีอาวุธนะ
ผมแขนผมยังใช้ไม่ได้เลย ผมออกจากโรงพยาบาล
ต้องยิงเขาเพราะอะไร
เออผมไม่ได้ยิง
ใครยิง
พี่ชายเป็นคนยิง
พี่ยิงมือไหน
มือซ้ายครับ
แล้วแล้วปืนของพี่ชาย เรามีปืนกี่กระบอก
นี่ก็บอกแล้วครับ
แล้วพี่ชายปืนอยู่ไหนใช้ปืนไหน
ปืนอันที่ที่เจอเนี่ยแหละครับ อันนี้ครับ
แล้วตอนที่ไปชิงชิงรถเข้ามาจากพัทยานะ
ครับ
ทำทำยังไงเล่าดิ
เจอเขาแล้วก็ให้เขาขึ้นรถครับ
มาขึ้นรถ
ครับ
แล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็พาเขามาปล่อยครับ แล้วก็เอารถเขามา
ขึ้นรถไหนเห็น
รถของเขาเองนั่นแหละครับ
ด้านหน้าในด้านหลัง
ด้านหลังครับ
ตรงไหน ให้ขึ้น
เบาะ เบาะเบาะทีแรกขึ้นมาเบาะหลังครับ แล้วก็ให้เขาขึ้นฝากระโปรงครับ
อ่ากระโปรงแล้วไงต่อ
แล้วก็พาเขามาปล่อยครับ
ที่ที่แหลมฉบังอะ
ปืนอยู่นั่นเหรอ
ก็ไปไปแล้วก็ยิงครับ
นะ
ไปแล้วก็ยิงครับ ก็คือผม
ไปไปเจอเขายังไง
ผมเอาผมไปเจอเขาแล้วผมก็เดินเข้าไปครับ แล้วก็บอกไม่ได้บอกผมดึงกระเป๋า ดึงกระเป๋าครับ ดึงกระเป๋ามาปุ๊บแล้วเขากอดขาผมแล้วผมจะล้มพี่ชายยืนอยู่ข้างหลังเขาก็เลยยิง
อะไรครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ผมจะเอากระเป๋าเงินเขาอย่างเดียวครับ
เอากระเป๋าตังค์เขาอย่างเดียว
ครับ แต่จังหวะนั้นผมส่งกระเป๋าไอ้ส่งปืนให้พี่ชาย แล้วจังหวะเขาดึงผมเขากำลังจะแย่งกระโปรงครับแล้วผมก็ได้ยินเสียงปืนลั่นปั้งแล้วผมก็เลยเขานอนลงไปแล้วผมก็ทำอะไรไม่ถูกผมก็วิ่งตามพี่มันไปขึ้นรถ
ตั้งใจจะเอาแค่ทรัพย์
ครับ
แล้วทำที่ไหนอีก
แล้วก็ที่พัทยา
พัทยา พัทยาต้องการอะไร
เงินเหมือนกันครับ
เงิน
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงเอารถนะ
เขาไม่มีเงินครับพี่ชายบอกงั้นเอารถไป
เขาไม่มีเงินเลยเอารถ
ครับ
จะเอารถไปทำอะไร
ไม่รู้พี่ชายครับพี่ชายบอกงั้นเอารถไปก่อนผมก็เลยเอาปืน
แล้วครั้งที่สามอ่ะ
อันนี้ผมไม่มีครับทำ
ผมไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะยิงให้เขาตายครับ ช่วงจังหวะที่ที่เขาอ่ายื้อกระชากกับน้อง แล้วคราวนี้น้องบอกว่าถือปืนผมก็เลยเอื้อมมือไปหยิบปืนช่วงจังหวะที่ผมไปหยิบ ผมไม่รู้ว่าปืนมันขึ้นลงไว้อยู่ในรังเพลิงแล้วอะไรทุกอย่างแล้วแล้วคราวนี้ปืนมันลั่นปืนมันลั่น
ลั่นศีรษะเลยเนี่ยนะ
ผมไม่ได้เล็งผมไม่ได้อะไรเลยปืนมันลั่นไปเลยครับเพราะผมไม่ไม่รู้ด้วยว่า.